ทำอะไรกันพี่
เปิดไข่
ไข่พี่คิ้วเหรอ
เออพี่จะเปิดไข่โชว์
เหรอดำหรือขาว
สวัสดีนะ วันนี้ก็ จะมาเปิดไข่เดิมครับ Peach Scroll เพราะว่าคลิปที่แล้วกำไรฮะติดใจเคอร์เรตบอกว่าติดใจให้เปิดอีก500ฟองก็เลยจัดให้เขาหน่อย เพราะว่าเคอร์เรตติดใจฮะ เลยจัดอีก500ฟอง ใช่ไหมเคอร์เรตแหมเดินหมุนไปหมุนมา
ใช่
แต่คลิปที่แล้วไม่มีเสียงเคอร์เรตเลยมีเสียงตอนจบเพราะว่าเผลอปิดเสียงไปไม่ได้ทักทายแฟนคลับเลยว่ะ
มีคนปิดไมค์ มีคนปิดไมค์เย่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 
ไม่ทักทายแฟนคลับเลยเคอร์เลต500ฟอง นี่พีทสโครเหมือนเดิม
ลงอาคมแล้ว
ของแรไม่ค่อยมีอะไรหรอก ไม่ได้คาดหวังนะคาดหวังกับ Shadow มากกว่าไข่นี้ ไข่นี้เป็นไข่ที่เราอยากได้ Shadow ที่ไม่ใช่ Moonlight นะกับ Sonic ว่าไม่มี wing อ่ะไปซื้อ wing ก่อนได้ไหม ไม่มี wing แล้ว เปิดกาชาไม่มันนะเราต้อง wing ไปเปิดไป120อัน นี่คืนเขาด้วยนะ 22,000 อ่ะ เอาของเขามาซื้อ wing อ่ะ
ได้
22,800 โอเคไปเราเริ่มเลยแล้วกันเฮ้ยเอา wing มา FC ก่อน
เขาดูอยู่เขาจดไว้แล้วล่ะ
จดไว้แล้วเหรอพ่อค้าแอบใช้ wing นี่หว่าเปิดหน้านี้ เปิดหน้านี้ ไปเลยทีละ5กลิบว่ะ ID นี้เอ้ย ID นี้กลิบว่ะ เอ้ยสะใจว่ะกลิบแบบนี้ กลิบแบบนี้เคอร์เลตได้เสียวไส้หน่อย เคอร์เลตเป็นไงล่ะไม่ลั่นเลย
เออ
มาแล้ว Infinity มาแล้ว เฮ้ย Moonlight <laughs> ได้ Moonlight แล้วอยากขำอ่ะได้ไหมขำตอนได้
บอกก็เงียบ
Moonlight เฮ้ย Blacksmith Blessing มา2อันติดเลย เห็นอยู่ ที่มองทันนะ
หมดตีบวกแล้วอะ
อะไรนะ
หมดตีบวกแล้ว
ติดใจอะเด้มาเดี๋ยวไปออกไปขวาพรอน แบบที่เรารัก ที่ไม่เคยจะรักเรา มา มันต้องย้าย map ฮะครั้งที่แล้วได้ในพลอน ครั้งนี้ต้องได้นอกพลอน ใช่ไหม คนดูเบื่อแล้วบอกว่า เปิดอยู่แค่2 map เนี้ย คุณพี่จะไม่เปิด map อื่นเลยเหรอครับ ใช่ ไม่เปิด map อื่นเลย เพราะว่า ขี้เกียจเดิน นี่ไงล่ะ โห ID เมื่อกี้มันดีเกินไปนะเนี่ย ใช่ไหม ID เมื่อกี้มันดีเกินไปเว้ย
เลยดิ
พี่บอกให้ เห็นไหม ID นี้กริบเลยอะ โอ้กริบเลยปะ
เกิน
เปลี่ยนหรือว่ามันต้องไปเปิด Royal Guard ซึ่งเราไม่มี Royal Guard ในนี้ กลับก่อนเลยกลับพลอนก่อนเลย ขวาพร ไม่นำพาแล้ว ไม่นำพาโชคแล้ว นี่ไงอย่างเงี้ยล่ะ Shadow Random Option Box มาเลยไง นี่เปิดในพรอนแล้วเดินไปเดินมาเปิดทีละ5เป็นสูตร นี่เป็นไงล่ะเป็นการทำให้ได้ค้อน Shadow กับกล่องสุ่ม option Shadow Moonlight อีกแล้วอ่ะ Shadow มันก็ยังมาอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ได้มาเซตที่แพง นี่อ่ะมาแต่ Moonlight ว่ะเฮ้ย เคอร์เลตทำไงกับ ID นี้ดี ID นี้มาแต่ Shadow แบบเนี้ย เฮ้ย Infinity มาอีกแล้วเฮ้ยแต่ว่า BSB มาเยอะอยู่นะ
ไม่แน่ตอนท้ายอาจจะลั่นไว้ที่หลับ
BSB มาเยอะนะไม่เชื่อดูนี่มา6อันแล้วนี่เป็นไงล่ะ
ตอนท้ายอาจจะลั่นแบบ ลั่นอะไรดีๆที่นี่ใหญ่ก็ได้
เฮ้ยมันมาโผล่ขวาพรว่ะเราออกไปขวาพรใหม่อีกรอบแล้วกัน ด้วยรักและศรัทธาในแบบนี้ นะมันอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้ หรือไม่มีก็ไม่รู้ช่างคือหัวเคอร์เลตมัน
เอ้า
ฮะ <laughs> เราเล่น เฮ้ยเราก็รู้สึกแย่ถ้าไม่ได้ของดี นี่ Infinity อีกแล้วอ่ะ Infinity นี่มาบ่อยจริง นะของแรงอย่างอื่นก็ ไม่เห็นโผล่เลยว่ะ Ignition รอบนี้ไม่มาเลย ไม่มาจริงๆนะเคอร์เลต พี่ก็ไม่รู้ทำไง มันไม่มา
อะไรเว้ย
เนี่ย บอกแล้วว่าควรพอ แต่เขาไม่พอฮะ ก็เอาค้อนไป เอาค้อนไป เอากล่องสุ่ม random option Shadow ไปนี่แถมค้อนติดๆกันเลย เป็นไงล่ะ นี่อยากได้อะไรอ่ะโบอ่ะโบชายไมเดนเหรอ ต้องมาเด้มันต้องมาเด้โถระดับนี้ ของแรไม่เคยพลาด
มาเบลได้ก็ได้ มับก็ได้โบก็ได้
นี่ Ignition มาแล้ว Ignition มาแล้ว
มับก็ได้โบก็ได้
มาตั้ง1 ชิ้นเนี่ยอะไรนะ
มับก็ได้โบก็ได้
ได้ สร้อยมาสร้อย
อะไรอ่ะ โอ้ยเหี้ย สร้อยไม่ใช่แหวนนะโหล
เป็นบ้าเหรอ เอามาทำไมเนี่ย
เออเราขอสร้อยเราไม่ได้ขอแหวนไอ้บอกที่นี่ดอกโอเคขอบคุณค่ะ
อุ้ย วาคิริดออกมา โอ้โห ดวงดีป่ะวะ ดวงดีจังเลยว่ะเฮ้ย
ทำได้ไข่เคยเลดอะ
โอ้โห กำลังจะขำอยู่เลยว่าได้ไอ้แหวนนั้นมากำลังจะหัวเราะเยาะเคอร์เลตแล้ว
ทำได้ไข่เคยเลดอะวาคิริดอกสองคลิปอะ
Infinity มาอีกแล้วอ่ะเอ้ย โอ้โหดวงเริ่มมาว่ะ
ทำได้วาคิริดอกสองคลิปอะ
โอ้โหไม่น่าเลยไม่น่ามาเลยอยากเห็นเคอร์เลตร้องไห้ซะหน่อย
ร้องไห้ไรสองคลิปติดอะเออ
เคอร์เล ตมันยิ้มแล้วว่ะ ทำไงดีวะ ไม่น่าเลยว่ะ ยืมดวงเราอ่ะแล้วเอาเราดวงดีให้มันอ่ะ
ไอ้ดวง ในดวงเคยเลดกำลังดีช่วงนี้เพิ่งผ่านวันเกิดมา2 วัน
Ignition โอ้สุขสันต์วันเกิดอายุครบ45ปีนะครับผม
แต่เขาถามอายุกันไม่มีไม่บอก
อะไรก็ไม่ได้บอกว่าถามก็อวยพรที่ครบ45ปีไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
เอ้า แหม กลัวเขารู้ว่าแก่สินะ ก็เข้าใจได้เข้าใจได้ อ่ะห้าสุดท้าย
อืม
ปะจบเรียบร้อย ปะ
อายุพอๆกับเอาแหละ
แสดงว่าเกิด กี่ปีวะน่ะโอ้ยเด็กไป RO เพิ่ง21 22ไม่น่าใช่ น่าจะ45น่าจะอายุพอกับมาริโออ่ะอันนั้นเชื่อได้อยู่
จำได้ตอน จำ จำได้ตอนเด็กตอนเด็กไปดูไปเกาะเบาะดูเขาเล่น
เขาเล่นอะไรมาริโอเหรอหรือเตติส หรือคอนทรา
ไม่ใช่แหละ RO สิ สมัยเจ้าของร้านดรอปการ์ดบอลแล้วก็เลี้ยงเกมฟรีทั้งร้าน
จริงเหรอสมัยนั้นก็เชื่อแหละการ์ดบอสสมัยนั้นก็แพงอยู่
ใช่
สมัยนี้ก็บางตัวก็แพง
แหวนและสร้อยต่อ
แล้วมาแบบใกล้มากกันนะ
ก็เมื่อกี้บอกว่าโอ๊ยกูบอกว่าสร้อยไงกูบอกว่าสร้อยไม่ใช่แหวนเนี่ยแล้วก็แหวนยังไม่ทันจบเลยแหวนปุ๊บอุ๊ย
อุตส่าห์หัวเราะหัวเราะยังไม่ทันจะเสร็จเลยสร้อยมาเลยว่ะเซ็งเป็ด
ตายแล้ว
เอ้านี่มันสุ่มแล้วใช่ไหมเนี่ยเหมือนกันเปียบเลย สลิดพงสลิดเพิงเนี่ยอ๋อ3
หน้าค้างบอกเลยหน้าค้าง
อันแล้วอ่ะ3 อันแล้วนะสลิดพงอะเด
อ๋อสนิทพงษ์สามัญเหรอ
ใช่ไอ้กล่องเอาผิดอันอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ นี่มา4สลิดพงไม่มาเลย ของแพงอ่ะนะไม่มาให้หรอกอาปานี่ improved powered wing จะให้โอกาสฝากอะไรกับลูกค้านิดนึง กับผู้ชมนิดนึง
ไข่ดีต้องเคยเด็ดนี่
ไข่ดีต้องเคอเรตก็เชื่อไม่เชื่อก็ดูจาก2คลิปของไข่นี้แล้วกัน
ฝั่งคลิปติดอ่ะเออ
สร้อยมา 2คลิปเลยวาคิลี่ drop 2คลิปเลย สงสัยราคาตกแล้วเคอเรตได้2อันเนี้ยเหลืออันละ 3,000 แล้วไม่คุ้มละ
โอ้โอ้โห
ไปดีกว่าครับสวัสดีนะ